จังหวัดปทุมธานี ผู้สมัครสททวงถามความคืบหน้ากรณีร้องเรียนการย้ายคนลงคะแนนด้าน ผอ.กกต.ปทุมธานี ยันลงพื้นที่ตรวจสอบอยู่ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดปทุมธานี ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี นางกชพร สำราญราษฎร์ ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองเสือ หมายเลข สี่ เขตเลือกตั้งที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นตัวแทนผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองเสือ และผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลหนองเสือ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ได้เดินทางมายื่นหนังสือทวงถามเรื่องร้องเรียนกรณีการย้ายผู้มีสิทธิเลือกตั้ง จากหมู่หนึ่งไปอีกหมู่หนึ่ง โดยบัตรประจำตัวประชาชนไม่ตรงกับบ้านเลขที่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งในหมู่บ้านที่ย้ายไป ซึ่งเกิดข้อสงสัยว่า เข้าข่ายการกระทำความผิดพรบการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือไม่ อีกทั้งยังมีกรณีที่ผู้ถูกร้องนั้นมีการโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยมีใจความสำคัญคือทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเงินมากพอ ซึ่งโพสต์ภายหลังที่กกต.ได้ลงพื้นที่เทศบาลตำบลหนองเสือ และที่ว่าการอำเภอหนองเสือเพื่อตรวจสอบข้อร้องเรียนดังกล่าวจนกระทั่งชาวบ้านต่างจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ ถึงการโพสต์ในทำนองแบบนี้โดยเกรงว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรมนั้น ด้านนางสาวสง่า ทาทอง ผู้อำนวยการกกต.จังหวัดปทุมธานี กล่าวว่าจากกรณีดังกล่าวของผู้ร้องเรียนทางกกต.จังหวัดปทุมธานี ก็ได้มีการลงไปตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่ ซึ่งอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ชัดเจนตามประเด็นคำร้องของผู้ร้องเรียนว่า มีการดำเนินการผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อน หรือทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการถูกต้องแล้ว เพียงแต่ว่าผู้ร้องอาจเข้าใจคลาดเคลื่อน ตรงนี้อยู่ในชั้นสำนวนที่จะต้องพิจารณา ซึ่งเป็นรายละเอียดของสำนวนไม่สามารถเปิดเผยได้ สำหรับกรณีที่ผู้ร้องได้นำหลักฐานของผู้ที่ถูกร้อง มายื่นให้กับกกต.เรื่องการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือ เฟซบุ๊ก โพสต์ข้อความ โดยมีใจความสำคัญว่า ทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเงินมากพอ ซึ่งทางกกต.จังหวัดปทุมธานี ยังไม่เห็นในประเด็นนี้เข้ามาก็คงต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าเป็นอย่างไร
มาทวงถามเรื่องการย้ายทะเบียนบ้านอะไรเงี้ยฮะทางกกตได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้างยังครับ
ค่ะในเรื่องนี้ทางเราได้ให้เจ้าหน้าที่นะคะลงไปตรวจสอบข้อมูลแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เกิดความชัดเจนตามประเด็นคำร้องของท่านนะคะว่ามันมีการดำเนินการที่มีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือไม่หรือว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ดำเนินการถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่าผู้ร้องอาจเข้าใจคลาดเคลื่อนตรงนี้อยู่ในชั้นสำนวนที่จะต้องพิจารณาอยู่ค่ะ
ไม่สามารถเปิดเผยได้ใช่ไหมครับ
อ่ะเป็นรายละเอียดในสำนวนนะคะแต่ว่าเบื้องต้นได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงไปแล้วค่ะ
ครับและในส่วนของประเด็นที่เรื่องมีการ มีการไปโพสต์ลงโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องว่ามีมีการเหมือนว่ามีการใช้เงินมีเงินมากพอก็สามารถทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ทางทางกกตได้มีการได้เห็นหรือยังหรือมีการลงตรวจสอบยัง
อ่าก็อ่าเรายังไม่ได้เห็นในประเด็นนี้นะคะขอตรวจสอบก่อนนะคะถ้าถ้ามีกรณีแบบนี้เข้ามานะคะ ค่ะ
อืมครับผม
สมเกียรติทรัพย์เฉลิมข่าวภาพจังหวัดปทุมธานี พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน หกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละ หกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด